สวัสดีค่ะ โอเค อ่า เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คือมีหลายคนชอบทักมาถามเรานะคะว่า เอ๊ะ เล่นเกมอย่างนั้นได้ไงอ่ะ ลองกดลิงก์แล้วแต่มันไม่มีปุ่มเดินเลยอ่ะ เราจะทำยังไงอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ โอเค เริ่มแรกเรามาโหลดแอปนี้กันก่อนเลยนะคะ อยู่ไหนวะ อันนี้ไง แอปนี้นะคะอือชื่อแอปว่า GamePlay ตอนกดเข้ามันจะเป็นหน้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะคะ กดเข้าตรงนี้นะคะ มันจะแบบว่าอันนี้คือเราติ๊กถูกตอนแรกมันก็จะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ติ๊กติ๊กซ้ำๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ โอเค อย่างนี้นะคะ นี่ไง พอเราเราถ้ามันเป็นแบบว่ากดติ๊กถูกตรงเนี้ยแล้วให้เรากดออกนะคะ คือแบบกดอย่างเงี้ย มันจะตรงเนี้ยมันจะเลื่อนได้ อย่างเงี้ย แล้วก็กดอย่างนี้อย่างนี้เลื่อนๆ กดไป กด อย่างนั้นนะคะ กดตกลง อย่างเงี้ยนะง่ายมากเลยนะคะ โอเคพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดออก รูดทิ้ง แล้วก็กลับไปที่เกม สมมุติเกมนะคะ เกมไหนดีวะ เกมนี้ก็แล้วกันนะคะ เกมแรก โอเคค่ะ โอเค เห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบว่า เอ้ยเอ้ยอย่า เว้ยเลยมาเนี่ย มันจะมีแบบนี้นะคะ ตรงนี้แหละ แต่ก่อนเราจะเข้าเกมอ่ะ เราต้องที่นี่ก่อนนะ อย่างนี้ สมมุติกดที่อันนี้ก็ได้ เป็นแม่พิมพ์อะไรก็ได้นะ กดตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่สามอันนี้ให้เราเลือกสาสามนะคะ โอเคค่ะ อย่างเงี้ย พอเราพิมพ์มันจะกดผิด โอเค อันเลือกสองนะคะ คืออันนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าที่เกม ที่เกม แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้ใหม่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ กด กด อย่างนี้ เราก็สามารถเดินได้แล้วนะคะ อย่างเงี้ย เฮ้ อาวุธพร้อมนะเว้ย อย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่ตีหรอก อยากเล่น ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จบกับการสอนแบบนี้ไปแล้วนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ อืม ดูแล้วก็สามนาทีนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจเพจ แล้วก็กดไปที่เว็บตูนของเราด้วยนะคะ เราว่านะว่า อืม เรากะจะทำแบบว่านิยาย นิยายแบบเขียนอะ เขียนแบบว่าตัวหนังสือเต็มหน้าเลยอะ นั่นแหละ แล้วเราก็จะแบบ เขียนนิยายวายชายชายอย่างเงี้ยแหละค่ะ อาจจะดูสิบแปดไปหน่อย โอเค บ๊ายบายนะคะ เย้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  มีอะไรก็สอบถามมาได้ทุกเมื่อเลยนะคะ บ๊ายบาย